เดี๋ยววันนี้แพมจะมาสัมภาษณ์จิ๋วว่าจิ๋วมาญี่ปุ่นได้ยังไง แล้วก็ เอ่อชีวิตความเป็นอยู่ในญี่ปุ่นเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปตามหาจิ๋วกัน
จะคิดที่รักนะ
โอเค
ฮัลโหลพี่แพม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็คือจิ๋วอะมาญี่ปุ่นตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ พี่แพม คือตอนนั้นอะเพิ่งเรียนจบตรีที่ธรรมศาสตร์เนาะ แล้วก็ก่อนจบอะก็สมัครทุนของ เอ่อรัฐบาลญี่ปุ่นซึ่งเป็นเอ่อ
อ่า
เรียกว่า Uni- University Recommendation นะคะ
อ่าฮะโอ้น่าสนใจ
ก็ระหว่างรอทุนก็คือทำงานที่บริษัทญี่ปุ่นในไทยสักพักนึง
อืม
แล้วก็พอเขาติดต่อมาว่าเออได้แล้วนะ แล้วก็แบบเราก็เลยมาที่นี่เป็นเอ่อนักศึกษาวิจัย
อ่าฮะ
คือนักศึกษาวิจัยก่อนที่จะเข้าโทอะค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ญี่ปุ่นมาแปดปีแล้ว คือตอนแรกจิ๋วก็คิดเหมือนกันนะว่าจะกลับไปทำงานที่ไทยดีหรือเปล่า เพราะว่าเอาจริงๆจิ๋วจบ education มาแหละ เป็นการสอนภาษาญี่ปุ่นให้กับ
อืม อืม
นักเรียนในฐานะอะไรนะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ Japanese language as second อะไรนะ เดี๋ยวพูดไม่รู้เรื่อง เพราะว่าจิ๋วว่าจบการสอนมา
อืม
ก็ความฝันจริงๆแล้วก็คืออยากเป็นอาจารย์ด้วยแหละ แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราแค่ชอบการสอนเฉยๆ
อืม
เราไม่ได้อยากทำงานราชการไง ก็เลยแบบ เอ้ยงั้นเราลองหางานที่นี่ดูแล้วกัน เพราะว่างานที่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะกว้างกว่าที่เมืองไทยเนาะ คือถ้าเกิดกลับไปเมืองไทยเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นล่ามเป็น coordinator อะไรเงี้ย ซึ่งเราไม่อยากใช้ ภาษาไทยในการทำงาน เราอยากแสดงความคิดเห็นของเราเป็นภาษาญี่ปุ่นกับ การทำงานที่นี่ แล้วก็
อืม
เขาเรียกว่าเกียวไคเกียวไคคืออะไรคะ เกียวไคคือ เกียวไคก็คืออะไรนะ เกียวไคก็คือนี่แหละค่ะ เป็นอีก ข้อเสียอย่างหนึ่งการอยู่ต่างประเทศนานๆก็คือเราจะลืมภาษาไทย เกียวไคก็คือเขาเรียกว่าอะไร สาขางานต่างๆอะไรอย่างเงี้ยจะรู้สึกว่าที่เนี่ยมันมันกว้างกว่าที่เมืองไทย
อ่า อืมอืม
เพราะว่าคือจริงๆอ่ะจิ๋วชอบเสื้อผ้าด้วยไง ถ้าเกิดจะทำงานสายเสื้อผ้าอย่างเงี้ยที่เมืองไทยคงไม่มีใครรับจิ๋วแน่ๆเพราะจิ๋วไม่ได้จบทางด้านนั้นมา ก็เลยโอเค เรา หางานที่นี่แล้วกันอะไรอย่างเงี้ย ก็คือตอนนี้จิ๋วทำงานใน บริษัทผลิตแล้วก็จำหน่ายเสื้อผ้าเด็กแห่งหนึ่งในญี่ปุ่นนะตอนนี้คือจิ๋วเป็นถ้าภาษาญี่ปุ่นจะเรียกว่าเอเกียว เป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็นเซลล์แต่จริงๆแล้วถ้าถ้าจะให้เป็นตำแหน่งอย่างเป็นทางการก็คือเป็น store manager store manager
อืม
ในส่วนของต่างประเทศแล้วจิ๋วรับผิดชอบในส่วนของช็อปใน อาเซียน สิงคโปร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะดูแลในเรื่องของ staff training product training หรือว่าเอ่อ exhibition ของแต่ละ season ที่ต้องแบบคุยกับลูกค้าว่าสินค้าไหนเป็นสินค้าเด่นของแต่ละของแต่ละเอ่อของ season อะไรอย่างนี้ด้วยเพราะว่าคือบริษัทที่จิ๋วทำอยู่ตอนนี้ค่ะเอ่อ head office ของบริษัทอยู่ที่โอซาก้านั่นเองก็เลยตอนที่เขาเรียกตัวกลับเข้า head office เนี่ยก็เลยต้องมาอยู่ที่โอซาก้าโดยที่แบบไม่ได้ตั้งใจนั่นเองนะคะเพราะว่าจิ๋วว่าอยู่โตเกียวมาตลอดจนคิดว่าตัวเองอ่ะเป็นคนโตเกียวไปแล้วด้วยซ้ำใช่ตอนนี้จิ๋วยังฟังคันไซเบงไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ <laughs> นั่นเนี่ยเอง <laughs> แต่ว่าพอมาอยู่ที่โอซาก้าเราก็รู้สึกโอเคนะแบบรู้สึกแบบเขาเรียกว่าอะไรบรรยากาศเมืองอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะต่างจากโตเกียวเหมือนกันแล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับโอซาก้าไปแล้วเราอ่ะชอบเกียวโตมากๆก็เลยแบบโอเคมาอยู่โอซาก้าก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
จะได้มาเกียวโตบ่อยๆเนาะ
ใช่ใช่ใช่ความจริงแม่ก็บอกว่าอยู่ไปก่อนเถอะลูกเพราะว่า
อ่า
ที่นี่จ่ายภาษีแพงแต่ก็ยังได้อะไรกลับมาเยอะ
อ่านะ
ใช่แต่ถือว่าชอบชีวิตที่นี่นะเพราะว่าจะรู้สึกว่ามันไปไหนก็ได้เป็นชีวิตที่ค่อนข้างที่จะอิสระถ้าเกิดเทียบกับเมืองไทยหรือบ้านเกิดคือจริงๆแล้วอ่ะจิ๋วอะเป็นคนนครปฐม
อืม อ่า
แต่ว่านครปฐมไม่ได้ในตัวเมืองไงการจะเข้าตัวเมืองหรือไปกรุงเทพทีคือโคตรลำบากเลยอ่ะ
อืม
เออโคตรนี่เป็นคำหยาบหรือเปล่า <laughs> ตื้อลงไปนะก็พอตอนตอนที่จิ๋วมาอยู่ญี่ปุ่นมาเที่ยวญี่ปุ่นครั้งแรกอ่ะจิ๋วรู้สึกได้ว่าเฮ้ยทำไมชีวิตมันอิสระอย่างนี้วะก็เลยแบบกลายเป็นว่าเราชอบการใช้ชีวิตอยู่ที่นี่
ไม่ค่ะตืดลำบากเลยค่ะ อืม
ที่สำคัญนะพี่แพมไม่ทายว่าทำไมจิ๋วแบบอีกเหตุผลหนึ่งเลยที่จิ๋วอยากอยู่ญี่ปุ่นคืออะไรรู้ป่ะ
อื
ลองทาย
มเพราะว่าอากาศดีหรือเปล่าคะไม่มี พี เอ็ม สองจุดห้า
อ่าด้วยแต่ว่าไม่ใช่
เพราะว่าอาหารอร่อยหรือเปล่าคะ
อ่ะไม่ใช่
เอ๊ะหรือว่าหรือว่าจะเป็นเหตุผลเดียวกันเพราะว่าหนุ่มหล่อหรือเปล่าคะ
หรือว่า อะไรนะ โอ้อันนั้นก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่แบบว่าน่าสนใจ
<laughs> แต่ก็ยังไม่ใช่อีกนะคะ
ไม่ใช่อีกยอมป่ะยอมป่ะ
เอาอย่างนี้ ให้ทางบ้านทายดีกว่า
เป็นเพราะว่าจิ๋วอยากใส่เสื้อโค้ทเว้ย
อ๋อ <laughs> เฮ้ยอันนี้ล้ำว่ะ
คือแบบ
โอเค
คือแบบรู้สึกแบบถ้าเกิดเรากลับเมืองไทยอ่ะเราไม่ได้แต่งตัวในสิ่งที่เราอยากแต่งเราไม่ได้อยากใส่ในสิ่งที่เราอยากใส่เพราะว่าด้วยอากาศมันร้อนใช่ป่ะ
อ่าฮะ
มันก็เลยกลายเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่เราแบบอยากอยู่ญี่ปุ่นนะคะก็คือได้ใส่เสื้อโค้ทอะไรอย่างนี้
อ่า
ให้พูดตามความจริงเลยไหมอ่ะ
มันคืออีหยัง
มีคนชอบบอกว่าติ่งอะอะไรนะติ่งจนเสียการเรียนคือเถียงเลยนะว่าเฮ้ยไม่ใช่เว้ยติ่งอย่างไรให้การเรียนดีแล้วก็เก็บตังค์ได้นั่นเองนะคะการชอบดาราอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้จักเก็บเงินเพื่อที่จะได้ซื้อกู๊ดเขาไงใช่ไหมคะ
อื ม
สมัยนั้นน่ะมันไม่ได้มี YouTube เหมือนตอนนี้เนาะไม่ได้มีซับแบบรวดเร็วแบบตอนนี้เพราะฉะนั้นเราอยากดูการ์ตูนรู้เรื่องเราอยากเล่นเกมรู้เรื่องเราอยาก รู้ว่าเขาพูดอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบเรียนอะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าเขาพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันก็อาจจะมี เขาเรียกว่าอะไรความชอบมันก็เปลี่ยนไปตามตามวัยของเราเราอาจจะไม่ได้คลุกคลีกับสิ่งพวกนั้นมากนะตอนนี้เพราะว่าเราก็เติบโตขึ้นเนาะแต่ว่ามันก็ยังกลายเป็นแบบเขาเรียกว่าแรงใจให้เรา มีชีวิตต่อไป <chuckles> ด้วยนั่นเอง ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆที่ชอบที่มีเขาเรียกว่าอะไรที่มีความชอบ ในบุคคลหนึ่งหรือว่าในอนิเมะในผู้ชายสองดีอะไรอย่างเงี้ย เขาเรียกว่ามันไม่ผิดนะที่เราจะชอบอะถ้าเกิดสิ่งนั้นน่ะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเราเนาะ สู้ๆทุกคน แล้วทีนี้เนี่ยพอจิ๋วมาที่ที่ญี่ปุ่นครั้งแรกกับพี่แพมจิ๋วรู้สึกแบบเฮ้ยเปิดมาก็คือเจอละครที่แบบ ที่เราอยากดูอะไรอย่างเงี้ยโฆษณาก็เป็นแบบดาราที่เรารู้จักอะไรอย่างเงี้ยมัน happy มากเลยตอนนั้นมันก็เขาเรียกว่าอะไรอะ happy กับ สิ่งรอบตัวที่อยู่ที่ญี่ปุ่นเนาะคนก็ดีอาจจะเป็นเพราะโชคดีที่เจอแต่คนดีๆด้วยตอนนั้นก็เลยแบบอยากมาอีกอยากมาอีกอยากมาอีกจนแบบ รอบนี้มาก็คืออยู่ยาวเลยอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
ถ้าถามว่าอะไรที่ไม่ชอบคือไม่มีนะคือจิ๋วค่อนข้างที่จะแบบเขาเรียกว่าอะไรเข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตาม
อืม
ไปกับสังคมของเขาได้พอสมควรเหมือนกันเพราะว่าอันที่จริงจิ๋วก็คลุกคลีกับสังคมญี่ปุ่นมาเยอะเนาะตั้งแต่จิ๋วเรียนญี่ปุ่นตั้งแต่ม.ปลายอ่ะเออ <chuckles> เรื่องที่ลำบากสุดๆหรอ่
อืม ใช
มันก็มีอยู่หลายจุดของช่วงชีวิตนะที่แบบเอ้ยรู้สึกลำบากจังอยากกลับบ้านจังเลย
อืม
ถ้าเกิดช่วงที่แบบช่วงเนี้ยถ้าเกิดเป็นถ้าให้เขาเรียกว่าอะไรเข้ากับสถานการณ์ก็คือการที่ไม่ได้กลับเมืองไทยเนี่ยเป็นสิ่งที่ลำบากที่สุดในชีวิตตอนนี้แล้วเพราะว่า homesick ไม่รู้จะ homesick ยังไงแล้วอ่ะอืม
อืม
เรามี passion เขาเรียกว่าอะไรอะเรามีจุดมุ่งหมายตรงไหนแล้วเรา เขาเรียกว่าอะไรอะแบบ มี step ในการที่จะก้าวไปจุดนั้นได้หรือเปล่าเขาเรียกว่ามีใจรักหรือเปล่า ใช่จูว่าอันนั้นคือสิ่งสำคัญนะ
อืม
เออ
โอเค แล้วสุดท้ายจิ๋วคิดว่าจะกลับประเทศไทยไหมคะ หรือว่าอยากจะอยู่ญี่ปุ่นต่อไปเรื่อยๆ หรือยังไง
ก็ตอนเนี้ยจือว่าจือจะอยู่ให้ได้เอจูก่อนคือ permanent visa ใช่ปะอีกสองปี ก็เราค่อยว่ากันว่าจะยังไงต่อ เอาจริงๆจือก็แบบรักบริษัทที่ทำอยู่ตอนนี้เหมือนกันนะอืมเพราะว่า ทุกคนดีอะ <laughs> ทุกคนดีกับจิ๋วไง แบบเออประธานก็ดีเจ้านายก็ดีอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เรารู้สึกว่าเราผูกพันกับที่นี่ ก็เลยแบบยังไม่ได้มีแผนว่าจะกลับดีไหมหรือว่าไม่กลับ แต่ถ้าถามว่าใจจริงๆแล้วว่าอยากกลับไหม มันก็มีอยู่นิดนึง เพราะว่าเราก็เป็นห่วงพ่อแม่เนาะอืม แต่ว่าคงอยู่ไปสักพักค่ะ
ประธานได้ยินจะต้องดีใจมากแน่ๆค่ะ <laughs> โอเค
พี่แพมถ้าเกิดจิ๋วพูดภาษาไทยไม่รู้เรื่องพี่แพมบอกนะ
อุ้ยจิ๋วนกค่ะ
หลายคนบอกว่าญี่ปุ่นน่ะอย่ามาอยู่เลย เหมาะกับการมาเที่ยวมากกว่า จิ๋วว่ามันขึ้นอยู่กับเราจริงๆนะ มีแหละที่บางครั้งที่เจอเรื่องไม่ชอบ ไม่เข้าใจวัฒนธรรมอย่างระบบคนนอกคนในในญี่ปุ่น จิ๋วว่ามันก็ปกตินะ เพราะเราเองก็อาจจะมีวัฒนธรรมของเราที่เขาไม่เข้าใจเหมือนกัน จุดเริ่มต้นของจิ๋วกับญี่ปุ่น อาจเริ่มต้นจากการติ่ง เริ่มต้นจากการชอบอะไรบางอย่าง หลายคนอาจมองว่าไร้สาระ แต่สำหรับจิ๋วทุกครั้งที่มองกลับไป เรามักจะขอบคุณทุกความชอบที่เกิดขึ้นตอนนั้นเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการ์ตูน เป็นเกม เป็นไอดอล หรือแม้แต่ผู้ชายสองดี เพราะเขาเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เรามาถึงตอนนี้จริงๆนั่นแหละ แล้วเราก็ได้ภาษาจากตรงนั้นจริงๆ ถ้าถามว่าอยากจะมาญี่ปุ่นต้องทำยังไง ทุกอย่างมันจะมองชัดเจนขึ้นมากค่ะ ถ้าเราซื่อสัตย์ในสิ่งที่เราอยากจะทำ รู้ว่าเราอยากจะอยู่ที่ไหน อยากเป็นอะไร รักอะไร แล้วทุกอย่างมันก็จะชัดขึ้นตามมาเองค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ อยากทำอะไรที่ไหน อย่าลืมมาเล่าให้ฟังกันนะ
อย่าลืมกดติดตาม Sumi Japan
Japan.